วายนบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากระหม่อม พุงกาคองเสจอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยาบังสัมพุทธาพระเจติยังผู้นั่งพระกลางกังเกิงบ่เลิงอยู่ผู้วางสมยังโอรังคาธาตุโยพสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนประกรณ์พะลืนท่วมการญาณสัมโพธิญาพระสมทีสกาพระสัพพยุตตยาถวยคุ้มค่าจังพร้อมใส่เพียงพร้อมมาห้อมใส่มโนไม่น้อมขาบย่อ วายขอได้เพิงเข้าถึงพระนิรพานขอสัพพญานพระเป็นจังหวาทัชัดทัชัยยาไสซองให้มุมสงสารบ่อนเคยทองแนวมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เวียนอย่าเปลี่ยนปีนปันผู้แนวสิ่งอันสั่นยิ่งประเสริฐผู้สิ่งจังมิ่งไม้ทอบถวายย่อเยือนลำลืนย่อถึงธรรมอเลิงอยู่วางทาง วายนบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากระหม่อม พุงกาคองเสจอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยาบังสัมพุทธาพระเจติยังผู้นั่งพระกลางกังเกิงบ่เลิงอยู่ผู้วางสมยังโอรังคาธาตุโยพสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนประกรณ์พะลืนท่วมการญาณสัมโพธิญาพระสมทีสกาพระสัพพยุตตยาถวยคุ้มค่าจังพร้อมใส่เพียงพร้อมมาห้อมใส่มโนไม่น้อมขาบย่อ
นี่คือต้นศรีมหาโพธิ์ของประเทศ
วายขอได้เพิงเข้าถึงพระนิรพานขอสัพพญานพระเป็นจังหวาทัชัดทัชัยยาไสซองให้มุมสงสารบ่อนเคยทองแนวมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เวียนอย่าเปลี่ยนปีนปันผู้แนวสิ่งอันสั่นยิ่งประเสริฐผู้สิ่งจังมิ่งไม้ทอบถวายย่อเยือนลำลืนย่อถึงธรรมอเลิงอยู่วางทาง วายนบขึ้นวาง